สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดสูงแรก by จ๊าบอีกแล้วนะครับ ประจำวันนี้นะฮะ วันนี้เราก็จะมาดูคู่ทีเด็ด 1 คู่นะครับ ประจำค่ำคืนนี้นะครับ ในรอบหัวค่ำนะฮะวันนี้ก็มาเร็วหน่อยนะฮะ ในรอบหัวค่ำนะครับ ในรายการบุนเดสลีกา2ของเยอรมันนะครับ ระหว่างทีมแซนด์เฮาเซ่นแล้วก็มักเดเบิร์กนะครับ ในรอบ 18:30 น.นะครับ เราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ส่วนทั้ง 2 ทีมนะฮะ ก็อยู่อันดับคะแนนไม่ไกลกันมากนะครับ 16 กับ 14 นะครับ โดยแซนด์เฮาเซ่นเองก็ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 นะฮะ มี 9 คะแนนนะครับ ส่วนมักเดเบิร์กชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 6 เลยนะครับ โอ้แพ้เยอะมากนะฮะ มี 10 คะแนนนะครับ แล้วก็ผลงานล่าสุดของทั้ง 2 ทีมเนี่ยที่เคยพบกันนะครับ เคยเจอกัน 2 ครั้งนะฮะ ก็ครึ่งแรกมีประตูแล้วครับ มีประตูในครึ่งหลัง 1 ลูกทั้ง 2 เกมนะฮะ ต้องไปดูว่าวันนี้จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ แต่ว่ามันก็นานแล้วฮะ ตั้งแต่ 2018 แล้วก็ 2019 นะครับ จากสถิตินะครับ ส่วนผลงานล่าสุดของแซนด์เฮาเซ่นเองนะฮะ ก็เพิ่งไปเสมอกอยเทอร์เฟิร์สมา 1-1 นะครับ แล้วก็แพ้ฮันโนเวอร์มา 2-3 แล้วก็เสมอกับซังเปาลีมา 1-1 นะครับ มีสกอร์ในครึ่งแรก 3 นัดรวดนะครับ ส่วนมักเดเบิร์กนะฮะ มักเดเบิร์กก็เพิ่งไปชนะ SSV เลเกสบวกมา 1-0 นะฮะ แล้วก็ชนะชอนิเกน 0-8 นะครับ ในเกมกระชับมิตรนะครับ 4-1 นะฮะ แล้วก็แพ้นะฮะฮันซ่าเราตอกมา 1-3 นะครับ มีสกอร์ในครึ่งแรก 2 นัดนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นบาดเจ็บเองนะครับ ทั้ง 2 ทีมนี้ก็บาดเจ็บเลยเยอะเลยทีเดียวนะครับ มีเอริกเซนกานะครับ ตัวหลักๆนะฮะ แล้วก็เวนคิสเกเวอร์ โอมาเดสกิคิสนะครับ โจเซฟแกนด้า และก็ซิมาโคโรโดโลจินะครับ ที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับ ส่วนฝั่งมักเดเบิร์กนะฮะ ก็บาดเจ็บหลายคนเช่นกันนะครับ ลีออนเซมเคิลนะครับ แล้วก็เฟอร์เรียนเคส แล้วก็เบลฮอร์โบนี่นะครับ แล้วก็มาคาเลียนฟันคอ แล้วก็มันคอมคารูตลัวนะครับ แล้วก็ไคบุงเกอร์รีโอซันชานะครับ บาดเจ็บเยอะมากนะครับ ทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ ไปดูในเรื่องของคะแนนนะครับ คะแนนทั้ง 2 ทีมเนี้ยฮะ ก็เปิดมาที่ต่อ0นะฮะ ต่อเสมอนะครับคู่นี้นะฮะ แต่ว่าดูจากราคาน้ำแล้วจะมาทางฝั่งของเจ้าบ้านนะฮะ 0.83 แล้วก็ 1.03 เนี่ยเจ้าบ้านน่าจะได้เปรียบในเรื่องของกองเชียร์แล้วก็สนามนะครับ ส่วนราคาพูเนี่ยก็ 2.45 แล้วก็ 2.70 นะครับ ฝั่งเจ้าบ้านนะฮะ คิดว่าวันนี้เจ้าบ้านน่าจะมีโอกาสมากกว่านะครับ ส่วนสูงต่ำเต็มเกมเองนะฮะก็ 2.75 นะครับก็ราคาน้ำอยู่ที่ 0.88 แล้วก็ 0.98 มีโอกาสนะฮะมีโอกาสเกมนี้น่าจะถึง3ลูกนะฮะน่าจะเป็นสกอร์สูงนะครับเกมนี้ นะครับอาจจะเฉือนชนะกันที่1ลูกนะฮะ ส่วนสูงต่ำเต็มเกมสูงแรกนะฮะสูงแรก คิดว่าวันนี้น่าจะมี1ประตูนะครับเป็นอย่างน้อยนะฮะและอาจจะมีลุ้นลูก2ลูก3ตามมานะครับไม่แน่นะฮะอาจจะ เสมอกัน 1-1 หรือ 2-2 ก็ได้นะครับคู่นี้ แต่ว่าดูจากราคา ต่อแล้วราคาสูงต่ำเต็มเกมแล้ว น่าจะอยู่ที่ 2-1 2-1 ไม่ก็ 2-2 ตีเสมอกันได้นะครับ คิดว่าน่าจะชนะกันไม่ขาดนะฮะน่าจะอยู่ที่1ลูกนั่นแหละฮะ ก็ค่าสกอร์ไว้ที่ 2-1 นะครับหรือน้อยๆสุดๆจริงๆน่าจะเป็น1เจ้าบ้านชนะ 1-0 นะฮะ หรืออาจจะเสมอกัน 1-1 หรือ 2-2 นะครับ ต้องไปลุ้นกันในรอบ 18:30 น.นะครับวันนี้ก็หัวค่ำนะฮะระหว่างแซนด์เฮาเซ่นแล้วก็มักเดเบิร์กครับส่วนท่านใดที่ยังไม่มีกลุ่ม VIP นะฮะก็สามารถแอดไลน์นะครับ แอดไลน์อยู่ในคอมเมนต์นะฮะเพื่อ ขอเข้ากลุ่ม VIP ได้เลยนะครับ มีทีเด็ดให้ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ